สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคลังตอบแล้วหลังมีกฎใหม่คนละครึ่งเฟส 1ล่าสุดนายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในโครงการคนละครึ่งระยะที่2จะทำเหมือนระยะแรกคือลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก5ล้านคนโดยเริ่มลงทะเบียนวันที่16ธันวาคม2563เริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคม2564ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์อยู่แล้วในระยะที่1จะได้รับเงิน500บาทและจะมีการขยายสิทธิ์ออกไปถึงวันที่31มีนาคม2564เช่นกันอย่างไรก็ตามคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 1คนกลุ่มนี้ไม่ต้องใช้เงิน 3,000 บาทจนหมดภายในวันที่31ธันวาคมนี้ตามที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้ส่วนขั้นตอนการขยายสิทธิ์จะเปิดให้ทำด้วยวิธีง่ายที่สุดท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณครับ